โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legend of Mushroom นะครับหรือว่าในส่วนตัวของเกม Maple Rush นั่นแหละนะครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูและกันเผื่อใคร หาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook เนี่ยไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ใครอยาก add ไลน์หรือว่าโทรไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยทางจอห์นชาวไร่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นสำหรับในส่วนตัวของแพ็กเกจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับจากราคาเนี่ย สามพันเก้าสิบ นะครับจะเหลือ สามพันเจ็ดสิบ อ่าแล้วก็ สามพันแปดสิบ ซึ่งมันจะมีแพ็กเกจจำกัดแล้วก็ผมเติมไปแล้วเนาะผมเติมไปเลยในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผมเติมไป สามพันเจ็ดสิบ บาทเนี่ยเราจะไปเล่นอีเวนต์กิจกรรมที่เป็นแมวกวักได้เพชรเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่เพราะว่าตัวของแพ็กเกจเนี้ยเราจะได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรดาวใช่ไหมเพราะว่าผมเติมเผื่อไปเลยเพราะว่าผมเล่นเกมเนี้ยยาวๆแน่นอนแล้วก็เผื่อใครนะครับบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับในคลิปนี้นะผมเติมมาแล้วจากตอนแรกผมมีประมาณอ่าสามร้อยยี่สิบเพชรดาวเติมมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรดาวตอนนี้มี หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเก้า เพชรดาวซึ่งอีเวนต์ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแมวกวักซับครับอ่าถ้าเราเติมเนี่ยนะครับเห็นไหมสังเกตเนี่ยผมเติมไปเนี่ยนะครับตอนนี้ผมสามารถกดฟรีได้ห้าครั้ง เพราะว่ามันจะมีเติม เก้าสิบเก้า เพชรดาวนะครับแล้วก็อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรดาวแล้วก็อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรดาวนะครับแล้วก็มันจะแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นเป็น step อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเนี่ยเติม สามพันเจ็ดสิบ ใช่ไหม ปกติมันจะสามารถกดได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปด ครั้งตอนนี้เหลือ สาม ครั้งแล้วใช่ไหมแล้วก็ผมกดสิทธิวันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า ครั้งแสดงว่าเราสามารถเติมเพิ่มอีกประมาณอ่า แปดพันห้าร้อย เพชรดาวเพื่อกดครั้งต่อไปได้แต่ผมไม่แนะนำแล้วกันประมาณ สามพัน พอแล้วกันเพราะว่าสำหรับผมอ่ะผมว่าเติม สามพัน รอบเนี้ยโอเคแล้วเหตุผลที่ผมเติมเพราะอะไรเพราะว่าสองรอบก่อนหน้านี้ที่ผมเติมประมาณหกร้อยรวมๆกันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะผมไม่ได้คูณตัวของเพชรแมวกวักซับเลยเพราะว่าผมอ่ะ คาดการพลาดผมคิดว่าเออไม่เติมหรอกเดี๋ยวมันก็คงมาใหม่แม่งไม่มาเว้ยกลายเป็นว่าเสียหมาเลยต้องเติมทุกรอบรอบละประมาณหกร้อยซึ่งมันไม่คุ้มนะครับอย่างที่บอกรอบเนี้ยผมเติมกับทาง จอห์นชาวไร่ไปใช่ไหมนะครับอย่างที่บอกว่าราคาปกติถ้าอยู่ในเกมเนี่ยนะครับเราไปซื้อเองเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี่ สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมนะครับอย่างที่บอกเติมกับทางจอห์นชาวไร่เหลือประมาณ สามพันเจ็ดสิบ แถมมันมาพร้อมกับอีเวนต์แมวกวักอ่ะเออเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะจากตอนแรกผมมีเพชรประมาณ หนึ่งหมื่น สามร้อยสิบเก้า นะ ถ้าเราโชคดีนะ เราจะได้คูณสามครับ โอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้า เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะ อ่าลองดูครับ อันนี้คือ เก้าสิบเก้า เพชรนะ อ่าได้คูณสองนะครับปุ๊บ อ่าคูณสองก็จาก เก้าสิบเก้า เพชรก็เป็น หนึ่งร้อยเก้า ไอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพชรใช่ไหมรอบนี้อ่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร โอกาสออก โอ้โห โอกาสออกแม่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคูณสองเลยนะ อ่ะ ลองดูครับรอบนี้ โอ้ไอ้เหี้ย หนึ่งจุดสอง เปอร์ โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ป่ะ โอ้โห ดวงอย่างเหี้ยเลย อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ โอกาสออก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะ โอ้ กูออก ห้าเปอร์เซ็นต์ กูเหลือเชื่อ ไอ้เหี้ย โอ้ มากอด โอเค อย่านะ อย่านะ โอเค สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า จาก เก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพชร อ่ะ อันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ โอกาสออก โอ้โห อ่ะ หนึ่งจุดห้า เปอร์เนี่ยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็วัดดวงหน่อยแล้วกัน ไอ้เฮีย หนึ่งจุดสอง อีกแล้ว โอ้ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ ดวงผมเฮี้ยมากเลยนะ เพราะว่ามีหลายๆคนเติมไป หกร้อย อ่ะ จากปกติมันจะได้ประมาณ สองพัน เพชรอ่ะ เขากดได้ ห้าพัน เพชร ดวงกูอย่างเฮี้ยเลย แม่งเอ้ย โอเค อันนี้ โอ้โห หนึ่งจุด หนึ่งจุดสาม ว่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตายแล้ว รอบสุดท้ายนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร แม่งถ้าตกคูณสามนี่กูรวยเลย ไม่ต้องเติมอีกยาวเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอีเวนต์วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ สังเกตว่าอีเวนต์มันอยู่ สอง วันนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมเติมวันที่สองแล้วก็เหลือเวลา สิบ ชั่วโมงใช่ไหมอ่ะ จาก โอ้ย จากเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า กลายเป็นหนึ่ง ไม่ใช่ จาก หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเก้า กลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เพิ่มมาอีกประมาณ สองพัน ก็ถือว่าเยอะ แต่ว่ารอบเนี้ย กูขอเหอะ ไอ้เหี้ยอย่าคูณ หนึ่งจุดสอง แม่งเอ้ย สักหน่อย สักหน่อย รีบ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 เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ ได้เท่าไหร่ ไอ้เหี้ย หนึ่งจุดสาม โอ้ มาก่อนจาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กลายเป็น หกพัน ก็เพิ่มมาอีกประมาณพันกว่าๆ โอ้ ดวงกูอย่างเหี้ยเลย โอ้ มันไปตกอะไรแบบ ต่อไปก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ ก็เติมอีกประมาณ แปดพันห้าร้อย เพชรดาว ซึ่งจากประมาณ หนึ่งหมื่น อ่า สามร้อยสิบเก้า กลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่มมาอีกประมาณ สามพัน นะ ถือว่าเยอะมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ สามพัน เพชรดาวเนี่ย ถ้าไปตีเป็นมูลค่าน่ะ ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทเลย เพราะว่าเติม หกร้อย อ่ะ มันจะได้ สองพัน เพชรดาว แสดงว่า สามพัน เพชรดาวอะนะครับมันก็ได้ประมาณเอ่อประมาณแปดร้อยอ่ะประมาณแปดร้อยบาทนะเพราะฉะนั้นคุ้มนะแต่ดวงกูเหี้ยไปนิดนึง <laughs> แม่งเอ้ยกูแบบเปิดกาชาอะไรก็เกลือแล้วแบบ อ่ะถือว่าช่างแม่งแล้วกันครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ใช้ยาวๆอยู่นะเออหมื่นสามเลยนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ